นายกเปิดแอป ThaiD
ค่ะ
ไทยดี
ที เอช เอ ไอ แล้วก็ตัว D
ใช่
ค่ะ
แต่ว่าเวลาเขาเขียนในโน้นนะนะ
ค่ะ
ตัว
I I ตัว I มันใหญ่หน่อย
T H A
แล้วก็ I ใหญ่
I ใหญ่ D ใหญ่
อ่า คือมันมีที่มาของการออกแบบคำนี้นะ
ใช่
เพราะว่าไอ ไอ ดี คือรหัสของเราใช่ไหมคะ รหัสประจำตัวอย่างเงี้ย
อืม yes
มันคือสิ่งที่จะแสดงประจำตัวของเรา มันก็เลยให้
อ่า
I หลังไทยในใหญ่หน่อยนะคะ
อืม
นี่บางทียังอ่านผิดเลยเป็นไทย ไอ ดี นะพี่สำราญ จริงๆต้องไทยดีนะ
ใช่
อ่า
อ่านว่าทา ทาไอ
ทา ไอ ดี อันนี้เราล้อเล่นนะ
อ่านว่าท่าดี
<laughs>
วันนี้ที่ห้างสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะ ก็ท่านนายก ก็ได้ไปเป็นประธานในพิธีเปิดการใช้งานระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล
ค่ะ
และระบบเปรียบเทียบภาพใบหน้า
อ่า
โดยใช้ผ่านงาน โดยใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน ThaiD ที่ว่า
ค่ะ
อย่างเป็นทางการนะ
อืม
ซึ่งก็มีท่านมทหนึ่งพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เป็น อะไรไปร่วมงานกันนะ
ค่ะ
ท่านนายกก็บอกว่าก็น่ายินดีวันนี้เป็นการเปิดตัวใช้งานผ่านแอปพลิเคชันอย่างเป็นทางการ ก็ถือโอกาสเยี่ยมเยียนภาคธุรกิจ ในวันนี้ด้วยนะ ก็ห่วงกันมาตลอดตั้งแต่ช่วงโควิด วันนี้ทราบว่าหลายอย่างก็ดีขึ้นเยอะ
อืม
นะ รัฐบาลก็มุ่งมั่นนำพาประเทศไปสู่การเป็นดิจิตอลไทยแลนด์ตามนโยบาย สี่จุดศูนย์ นะ
ค่ะ
โดยนำเทคโนโลยีมา มาประกอบในการเพิ่มศักยภาพในภาครัฐ ตอบสนองความต้องการประชาชนได้อย่างทั่วถึง ด้วยเทคโนโลยีสมัยทันสมัย ให้ทุกคนได้เข้าถึงงานบริการภาครัฐได้อย่าง ง่ายสะดวกรวดเร็วและก็มีความปลอดภัย
ค่ะ
ถือเป็นจุดเริ่มต้นการสร้างความสำเร็จในการพัฒนาเทคโนโลยีของภาครัฐเพื่อพี่น้องประชาชน ท่านก็ชื่นชมหน่วยงานต่างๆนะ
อืม
ก็ยังบอกอีกว่าในการ ทำงานตรงนี้นี่ ไม่ใช่ทำวันนี้พรุ่งนี้เสร็จ
ค่ะ
เราทำงานกันมาตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง รัฐบาลชุดนี้นะ
อืม ค่ะ
เดินหน้ามาเรื่อยๆ แล้วก็มีการปรับปรุงกฎหมาย หลักปรับปรุงกฎหมายหลักกฎหมายรองต่างๆจนกระทั่งวันนี้เดินหน้ามาสู่ความสำเร็จได้ ซึ่งก็ต้องมีการพัฒนาต่อไป ประมาณนี้
ค่ะ
นี่นะฮะ